สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งแตงกวาเด้อจ้ะ แตงกวากำลังอั่นเริ่มออกลูกน้อยๆเต็มเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเบิ่งกันเลยเด้อจ้า นี่จ้ะแตงกวา แตงกวาที่ว่าข่อยปลูกอยู่ในอั่นตู้กระจกเด้อจ้ะ ปลูกพื้นข้างล่าง ปลูกพื้นข้างล่างบัดที่นี่ข่อยก็ให้นางน่ะ พากันเลื่อยขึ้นไปด้านเทิงเด้อจ้ะเนี่ย เลื่อยขึ้นไปตามข้างพุ่นน่ะอยู่เทิงข้างเด้อจ้ะ เพราะว่าข่อยปลูกอยู่ใต้อันกระบะเนาะจ้ะเนี่ย เบิ่งข่อยปลูกอยู่ใต้กระบะบัดที่นี่บ่รู้ว่าสิให้นางเลื่อยไปได้เด้อจ้ะ ที่แรกข่อยคิดว่านางจะบ่ยาวปานนี้ ก็เลยเฮ็ดเอาเชือกมัดให้นางอันนี้เลื่อยขึ้นไปด้านเทิงกระบะเด้อจ้ะ อันนี้อันหมู่นี้ที่ว่าปลูกอยู่ด้านใต้กระบะจ้ะ อันที่ปลูกเทิงกระบะที่กี้ที่ให้เบิ่งบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ แต่อันนี้ปลูกในดินแตกต่างกันเนาะ ดูปลูกลงดินจ้ะนะ เป็นแถวไปพูนปลูกลงดินเด้อจ้ะพุ่น บัดทีนางก็จะเลื่อยขึ้นไป หน่วยนี่มันเป็นอย่างจังเหลืองเนาะนี่ดูเหลือง คงบ่ได้ฉีดไอ้ฮอร์โมนหยังให้นางเลยเด้จ้ะ ใส่แต่ปุ๋ยอันขี้งัวเที่ยเดียวอยู่เลยน่ะ นางกำลังเริ่ม เริ่มติดหน่วยจ้ะเนี่ย แตงบ้านเฮาอะจ้ะแตงกวาไทยเฮาเด้อจ้ะ แต่ว่างามงามเด้อจ้ะ ออกดอกเต็มเลยพุ่นน่ะ กำลังออกดอก ออกดอกแล้วก็ติดหน่วยเป็นแถวเป็นแถวเลยจ้ะพุ่น ติดหน่วยดีอยู่ ข้อยก็เฮ็ดเสียกมัดเสียกให้นางน่ะพันขึ้นไปข้างเทิงจ้ะนี่ ส่วนอันนี้ข้อยก็เอากระถางบักเขือมาวางเทิงกระบะเนาะจ้ะ นี่วางเทิงกระบะ เพราะว่าจะได้รับแสงแดดเต็มที่ ที่กี้ข้อยวางอยู่ด้านใต้กับพื้นบัดทีนี้แตงกวาก็แย่งแย่งแดดด้วยจ้ะ ข้อยก็เลยเอามาไว้ชั่วคราวด้านบน นี่เบิ่งดูหน่วยเถอะกำลังติดหน่วยระบอมระแบมเลยเด้อจ้ะเนี่ย ถ้าติดที่เดียวนี่คือจะใหญ่ใหญ่เบิดที่เดียวนี่ก็ได้กินหลายจ้ะ นี่มาฟังนี่ให้กันเนี่ย นางจะติดหน่วยออก อันพันขึ้นไปก็ติดหน่วยระบอมระแบมจ้ะเนี่ย ข่อยเฮ็ดให้นางมาพันไอ้เครืออันเดียวกันกับมะระเด้อจ้ะปกตินี่เป็นข้างมะระเด้ แต่ว่าบ่รู้ว่าแตงกวาสิไปทางใดเนาะ ข่อยก็เลยให้นางพันไปนำกันซั่นแหล้ว ติดหน่วยดีดี นะกำลังติดหน่วยเต็มเลยจ้ะหน่วยน้อย อันปลูกก้อนในกระบะก็เลยบ่งามดอกสงสัยอันเขาว่าดินตื้นเนาะที่อยู่ในกระบะ อันนี้ปลูกใต้ดินก็เลยอันราก ได้ใหญ่เต็มที่เนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยหนึ่งที่ว่าปลูกในกระบะได้จ้ะเนี่ย มีหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งนี่ แล้วก็ต้นนางบ่ใหญ่ไปใส่มาได้เลยนี่ดู ต้นแกลนอยู่สิล่ะจ้ะนี่ คิดว่าหมู่นี่ที่หลังเนาะอันที่ว่าอันพันขึ้นมานี่ปลูกที่หลังได้นี่ที่ว่าได้ดินจ้ะ ใหญ่กว่าเหรอแต่ว่าอันนี้ยังบ่ใหญ่ไปใส่เลยจ้ะแกลน เดี๋ยวเบิ่ง ยาวมาถึงพี่แล้ว ดอกเต็มเลยจ้ะดอกเต็มเลยแล้วก็ออกหน่วย ลองปลูกในตู้กระจกเบิ่งจ้ะปีนี้เพราะว่าอากาศหนาวโดนแบบที่ข่อยบอกกันจ้ะ ถ้าปลูกด้านนอกนี่คือสิบ่ได้กินหน่วยดอก ตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วแต่ว่าถ้าปลูกแต่พุ่นก็สิตายเบิดแล้วจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่รอดมาดอก ปลูกในตู้ก็เลยงามสิจ้ะ ใหญ่เร็วๆได้อยู่ในตู้ ดูสิพันไปหาเครืออันมะระหรอพุ่นน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายอันมะระให้เบิ่งเด้อมะระก็งามงามจ้ะ ให้เบิ่งแตงกวาก่อนมื้อนี้ ดู ติดลูกเยอะแยะเลย ปลูกแล้วก็เพลิดเพลินเนาะจ้ะ ปลูกแล้วอันติดดอกออกผลเฮาก็เพลิดเพลินสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแดดดีๆก็จะได้ย้ายบักเขือ ย้ายบักเขือออกไปจ้ะเนี่ยมันเกะกะ ดูบักเขือใบใหญ่ใหญ่ พุ่นน่ะ บ่แม่นใหญ่เล่นๆเด้ใหญ่ใหญ่ เพราะมันงามเนาะจ้ะขนาดหดแตะน้ำก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวทีเดียวจ้ะตั้งแต่ปลูก เนาะ อยู่อันแย่งพื้นที่กัน ก็บักแตงกวาเด้อจ้ะนี่เด้อบักเขือข่อยบักแตงกวา แย่งพื้นที่ ต้องคอยไอ้ซอยนางจ้ะพันพันเครือซอยให้พวกนางจ้ะพวกนางอัน จะพันขึ้นไปบ่ตรงไอ้บ่นี่อันนี้บ่พันขึ้นไปบ่ตรงนี่มันจะมาทางนี้แล้วนี่ ต้องคอยซอยตลอดเด้อจ้ะ เด้อหน่วยกำลังระบอมระแบมเลยจ้ะ ติดลูกติดลูก พื้นที่หม่องใดก็มีแต่ผักเต็มตู้จ้ะสามหลังก็เต็มทั้งสามหลัง ตู้ข่อยก็ได้ ดูดูดอกดูพุ่นน่ะ ดอกเต็มเลยจ้ะถ้านางออกดอกตรงไหนอันห้างก็จะติดหน่วยตรงนั้นนะจ๊ะเนาะ เยอะแยะเลย พุ่นน่ะ ดูสิ แตงกวาบ้านเขามันก็แซ่บคนละอย่างจ้ะ บ้านเขาหน่วยหนึ่งเกือบ เกือบสี่สิบบาทเด้อจ้ะแตงกวาหน่วยเดียวเด้แตงกวาหน่วยใหญ่น่ะ ซื้อมาอันตำส้มได้อยู่แก้ขัดถ้าเวลาบ่มีบักกอจ้ะ นี่อันนี้ข้างไปพูน เบิ่ง นางอันใหญ่มาพี่ จะไปแย่งพื้นที่มะละข่อยเด้นี่จะยึดพื้นที่มะละข่อยเด้นี่เพราะว่าแตงกวา แฮงแต่ใหญ่เร็วเนาะจ้ะ ใหญ่เร็ว อันนี้มาทางนี้ จะพันบักเขือข่อยเดี๋ยวจักหน่อยข่อยจะเอาบักเขือออกบ่ได้เด้นี่ เพราะว่ากระบะอันกระถางบักเขืออยู่ใต้บ่ที่นี่ ขอมาเสียบให้นางขึ้นไปพุ่นที่นี่อยู่ใต้ บักเขืออันนี้เป็นหยังแล้วใบอะเน่าๆดูใบบักเขือใบนี้ดูพวกเจ้าเบิ่งซะพุ่นน่ะ ใบใหญ่คักดูมันงามเนาะ กำลังอันออกดอกพุ่นน่ะ งามคักจ้ะ นี่ดูดูมันอยู่ใต้กันเถอะ หลังจากที่ถ่ายเบิ่งบักเขือเด้อจ้ะ ตอนนี้ใหญ่หลายกว่าเก่าอีก ต้นสูงต้นสูงคักจ้ะบักเขือข่อยตอนนี้ต้นสูงเบิดเลย กำลังเร่งออกดอกเบิดเลยจ้ะ ต้นใหญ่ ต้นไม้อยู่นี่ถ้าอากาศดี ถ้าเฮารดน้ำสองสามมื้อผ่านไปพิษหูพิษตาจ้ะการเจริญเติบโต ปานหนังการ์ตูน ถ้าบ่อยู่นี่ก็จะบ่รู้ดอกจ้ะ อยู่นี่เห็นเลยอั่นว่าเออแม่นอีหลีเด้อจ้ะ ตามที่ว่า นี่นี่ดู อันนี้จะพันไปนี่กัน นี่เบิ่งเบิ่ง หน่วย นี่ข่อยปลูกลงดินจังซี่จ้ะนี่ อันนี้ใต้กระบะเด้อนี่ ใต้กระบะ นางก็เลยได้พันขึ้นเทิงเลยจ้ะนี่ โอ้ย บ่มีหม่องยืน พุ่นน่ะ อันนี้ นี่ผักแพรวดอกข้างใต้ ข่อยแยกออกมาดูข่อยเพิ่งแยกได้อาทิตย์หนึ่งงามอีกเลยผักแพรว แยกจากกระถางไงแยกไอ้ใส่อย่างละหน่อย นอกนั้นก็มีแต่แตงกวาจะฟังนี่ อยู่ด้านใต้ ด้านใต้เหมือนจะใบเหลืองๆหรือว่ามันอยู่ในโฮมแล้วแต่เนาะ มีหน่วยคือกันเด้นี่ข้างใต้ด้วยนี่ นี่มีหน่วยอยู่เออติดหน่วยคือกันจ้ะนี่นี่ ติดหน่วยคือกัน นี่ติดหน่วยจ้ะแต่ว่านางบ่ได้รับแสงแดดเนาะเพราะว่าอยู่ใต้กระบะจ้ะนี่ นางก็เลยจะเล็งยืดเท้าเครือขึ้นไปเทิงกระบะจ้ะเพราะว่าแดดข้างเทิงหลายซะแล้ว พุ่นน่ะมีหน่วยเต็มคือกันจ้ะ ข้างใต้ ลูกเยอะเหมือนกันเลยนู้นแม่ตรงนู้นยังหลายกันจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เบิ่ง อันนี้ ดูหน่วยดู พุ่นน่ะ มองเห็นบ่ด้านใน อู้ด้านในก็มีหน่วยให้กันเด้อจ้ะ มีหน่วยให้กันเลย ออกดอกหม้องใดติดหน่วยหม้องนั้นเด้อจ้ะ เจ้ ดอก ถ่ายให้เบิ่งว่าหลายบ่ พุ่นน่ะจ้ะ นี่แตงกวาเด้อนี่แตงกวาข่อยพุ่น เท้าขึ้นไปพูน นะเท้าขึ้นไปนู่นจ้ะ นี่สิถึงอันหลังคา หลังคาตู้แล้วพุ่น หลังคาตู้เฮ็ดไอ้เสียกเฮ็ดไอ้ให้มาละเลื่อยนะจ๊ะเนี่ย ดูนางกำลังเลื่อยขึ้นไป จะแย่งพื้นที่จ้ะตอนนี้ยึดพื้นที่ เตรียมจะยึดพื้นที่แล้ว ฟังฟังนี้มีแต่แตงกวาจ้ะ ฝั่งหนึ่งเป็นมะระจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า